วันนี้ริยามีคำแนะนำนะคะ เป็น ห้า ขั้นตอนนะคะ ที่ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆในการตรวจสอบและวางแผนก่อนการที่จะซื้อบ้านนะคะ เพื่อที่คุณจะไม่ต้องปวดหัวในภายหลังนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง พิจารณาสิ่งที่ หรือความสามารถที่คุณจะจ่ายคืนได้นะคะ อันนี้ต้องมองหลักในความเป็นจริงนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆวิธีการก็คือว่าคุณอาจจะต้อง ลงบันทึกรายรับรายจ่ายแต่ละอาทิตย์แต่ละเดือนนะคะ ว่าคุณมี ความสามารถในการจ่ายคืน หากในกรณีที่คุณมีการกู้ยืมธนาคารนะคะ อาจจะใช้แอปพลิเคชันก็ได้นะคะ ในการช่วยจด บันทึกรายรับรายจ่าย แล้วก็คำนวณคร่าวๆว่าเราสามารถที่จะยืมได้เท่าไหร่ ความสามารถในการจ่ายคืน มีมากน้อยเพียงใดนะคะ ก่อนที่จะมีการเข้าไปคุยกับธนาคารจริงนะคะ โปรดทราบด้วยนะคะว่า คุณจะต้องมีเงิน ดาวอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินของความสามารถของการกู้นั้นด้วยนะคะ และคุณต้องพิจารณาด้วยนะคะว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอย่างเช่น อากรแสตมป์ ค่า ค่าเทศบาล ค่าทนายความ ค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกนะคะ แต่วิธีที่ดีที่สุดเลยในการหายอดจำนวนนี้ ก็คือ คุณ สามารถที่จะเข้าไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านการให้กู้ยืมหรือธนาคารนั่นเองนะคะ เนื่องจากพวกเขาเนี่ยสามารถที่จะให้ข้อมูลความสามารถในการกู้และข้อกำหนดสินเชื่อที่ถูกต้องที่สุดและแม่นยำที่สุดนะคะ ข้อสอง ก็คือคำนวณถึงค่าใช้จ่ายที่ซ่อนอยู่ภายใต้การทำการซื้อขายนั้นด้วยนะคะ เหมือนที่พูดในตอนต้นว่าค่าเทศบาลนะคะ หากเจ้าของบ้านเนี่ยจ่ายอัตราค่าเทศบาลไปแล้วทั้งปี ขึ้นอยู่กับเวลาที่คุณเข้ามาครอบครอง คุณอาจจะต้องจ่ายส่วนต่างนั้นให้เขาด้วยนะคะ นอกจากเสียแต่ว่าคุณทำการ ทำข้อตกลงกันนะคะ อากรแสตมป์นี่เป็นเรื่อง ใหญ่เนื่องจากอาจจะมีราคาหลายหมื่นเหรียญ ดังนั้นควรใช้เครื่องมือคำนวณอากรแสตมป์เพื่อทำความเข้าใจว่าคุณจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะคะ ค่าประกันภัยสินเชื่อนะคะ อันนี้หากคุณกู้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สิน คุณอาจจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมนั้นเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้อาจจะมี ค่าประกันอื่นๆเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นก็เช็คตรวจสอบดูดีๆนะคะ ค่าธรรมเนียมเงินกู้ อันนี้ก็ต้องเปรียบเทียบธนาคารหรือผู้ให้กู้นะคะ บางธนาคารบาง สถาบันนะคะ เขา จะมีอัตรา อาจจะดูเหมือนถูกและดีมากๆ แต่ก็ให้ ระวังไว้ด้วยนะคะว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าธรรมเนียมอื่นๆซ่อนอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ค่าทนายความ ทนายความเนี่ย สามารถเป็นค่าใช้จ่ายที่แพงด้วยเช่นกันนะคะ ตลอดการซื้อขาย พวกเขาทำงานให้คุณ และตรวจสอบสัญญาซื้อขาย รวมถึงการหาข้อมูลและค้นคว้าของ บ้านหลังนั้นหรืออสังหาริมทรัพย์นั้นด้วยนะคะ ค่าธรรมเนียมของทนายเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละผู้ให้บริการ ดังนั้นโปรดทราบนะคะว่าค่าธรรมเนียมพื้นฐานของพวกเขาต้องมีอยู่แล้ว แต่อาจจะมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมขึ้นหากพวกเขาต้องทำงานให้คุณมากขึ้นด้วยนะคะ อย่างเช่น เพิ่มเติมเงื่อนไขในสัญญาหรือเจรจาต่อรองกับ ทนายความของผู้ขายนะคะ ค่าใช้จ่ายต่อไปก็คือการตรวจสอบอาคารและปลวก หากคุณคิดว่าสิ่งที่จำเป็นในสถานการณ์ของคุณจะต้องตรวจสอบแล้วก็เช็คปลวกในอาคารหลังนั้น คุณอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะคะ งบประมาณอันนี้ ค่าใช้จ่ายตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน เหรียญนะคะ ข้อสาม หาข้อมูลค้นคว้าและวิจัย ไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับการหาข้อมูลและค้นคว้าเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ของคุณนะคะ เริ่มต้นด้วยการจำกัดพื้นที่ก่อนนะคะ ที่คุณต้องการที่จะอยู่อาศัย หาข้อมูลดูประวัติราคาล่าสุดของพื้นที่นั้นๆ และโปรไฟล์พื้นที่และเมืองนั้นด้วยนะคะ จากเว็บไซต์ของอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ พูดคุยกับตัวแทน อสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่นั้น ทำความเข้าใจแนวโน้มว่าตลาดมี แนวโน้มอย่างไรในพื้นที่นั้นๆ และก็ควรพิจารณาด้วยนะคะว่า อะไรสำคัญสำหรับคุณ เมื่อถึงเวลาที่จะต้องปรับปรุงเพิ่มเติมและขายต่อไปในอนาคตด้วยนะคะ อย่างเช่น สิ่งที่ควรพิจารณานะคะ อย่างเช่น เขตโรงเรียน การวางแผนก่อสร้างในอนาคตมีไหม การขนส่ง การเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเช่นห้าง ที่ออกกำลังกายเป็นต้นนะคะ เพื่อนบ้านคุณสามารถขับรถไปดูรอบๆบริเวณที่คุณกำลังหานะคะ พูดคุยกับคนในท้องถิ่นนั้นๆ ทำความเข้าใจพื้นที่ให้ดีนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะหาข้อมูลนะคะ แล้วก็ค้นคว้าในพื้นที่ละแวกใกล้เคียงด้วยนะคะ เพื่อที่จะเอามาพิจารณา ให้รอบคอบ ว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคตนะคะ ขั้นตอนข้อที่สี่ ชั่งน้ำหนักดูนะคะ เปรียบเทียบ ว่าถ้าคุณมีบ้านอยู่แล้วเนี่ย การต่อเติมการปรับปรุงกับการที่จะขายแล้วซื้อใหม่เนี่ย อันไหนมันจะดีกว่ากัน เพราะอย่าลืมนะคะว่าการซื้อบ้านหลังใหม่เนี่ยจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าอากรแสตมป์ค่าเทศบาล ค่าทนาย ค่าต่างๆเนี่ย มันจะคุ้มไหม แต่ถ้าคุณเนี่ยไม่มีบ้านที่จะขาย และคุณคิดที่จะซื้อเลย อันนี้เป็นเรื่องง่าย คุณก็สามารถหาข้อมูลแล้วก็ ทำการ ซื้อได้เลยนะ ในกรณีนี้ง่ายค่ะ ขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เจรจาต่อรองด้วยความมั่นใจ ท้ายสุดแล้วค่ะ คุณไม่ควรที่จะรู้สึกว่าต้องเร่งรีบซื้อบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์นั้นนะคะ ตรึกตรองและตรวจสอบให้แน่ใจว่า ความต้องการของคุณกับความพึงพอความพึงพอใจของเรามีตรงกันไหม ถ้าตรงกันก็โอเคค่ะ ในการพิจารณามีบางสิ่งที่ควรพิจารณาด้วยนะคะ ก็คือ อุปสงค์อุปทาน ความต้องการ ของตลาดนะคะ ราคาตลาดจริงอาจจะไม่ใช่ราคาที่เสนอขายก็ได้นะคะ แล้วก็ราคาไม่ใช่เครื่องมือในการเจรจาเพียงอย่างเดียว คุณยังสามารถต่อรองเงื่อนไขอื่นๆได้ด้วยนะคะ อย่างเช่น การชำระและโอนกรรมสิทธิ์ให้เร็วขึ้น เพื่อให้คุณสามารถเข้าไปอยู่ได้เร็วขึ้น หรือสามารถ ให้ผู้ขายค่ะ เช่าต่อในขณะที่เขารอการซื้อบ้านใหม่นะคะ หรือการเจรจาอย่างอื่นนะคะ ก็พิจารณาดูดีๆนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบ นี่ก็คือข้อมูลขั้นแรกนะคะ ในการวางแผนที่จะซื้อขายบ้าน เพื่อกำจัดความวุ่นวายให้น้อยลงนะคะ หากมีข้อสงสัย มีข้อสอบถาม หรือคอมเมนต์ผ่าน Instagram Facebook หรือ YouTube ได้นะคะ ติดตามกันต่อไปนะคะ จะ พยายามหาข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการลงทุนกับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ที่นี่มาฝากกันนะคะ เจอกันโอกาสหน้าขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ